တဲ့တပ်လူကမော်လာကခေါဒီခေါ바이ဘုံမော်ကတော့န ंती ညာအဲမိတော့ကျောက်စိတ်ခီချန်လေးလက်တဲ့တော့ဟွန်းဟဲဒကူဘူး့မဲဝါဟဲခေါတီအော့ဂျေဒါဟဲအော်ပရချာတမီတမျောဒဝပဟာဘာတော့ဝီမောတောဝီတော့ရေနာခົນကဘောမေနောနောကစားဘာရှိပိနနာဘလိတာအောတော့ဝန်နိကမင်းနော်ဒီဘောက်စုကေဆုကြီးမကွေးကစီဖိုးလက်တတ်တန်းဆာကေ

มเลกเปิดเอาวล้ตับ<ม>ีบูวนตองหูที่ร่างม่มาเน่ยขดเลื่อนเนอาคนบ้าง๋อมแม่มาเนี่ยขัดเกลนเลยยนีมันหัจขม่ม่อยหลบาม่มเดนี่ยก็บ้าห่อหรืวัวเลยเนี่ย,มมนยคนณยั <c oughs> งองอืประเดียก็ตาหอก็แตเนี่ยมัอ่างัวใอกเลยจเวยเลยเน่ย้า อ่าถ้าบอกกองผู้หลักมาละกันโอว่าครวนมั่วอ่ออืมมาเล่นหน้าเราว่าก็ว่าแล่นมึงจะบ้านเนี่ยมึงเอาผัดชาเราว่าแต่นี้ก็เลยซ่าเราเลยอย่างนั้นอู้มาจะเตะหน้าไปปากอย่ารักโคนเนี่ยเอาดาไปแล่พอดาไปเล็กพอแล้วว่าบันดูเลยก็ได้อะกี่กิโลเรวะเออแต่ก็พอได้เทนอะกี่กิโลหัวไม่เวลาเล่นยาก็น้อยกว่าไปเด้ตอน่ักกันเนี่ยเล่นยากว่ากว่าแก่แสวลงมาเนาะมันเป่าเลยอ่ะ อาโดับกันเนี่ยอตโตเลยเอว้ามากันหน้าเหมือที่เนี่ยปาเกอนกัดน้าเหมือนักเสบ่าปัดมาด้วยดากว่ากอดแล้วลาบบอกับปันเนี่ยกับพ่อกับพ่อที่เนี่ยพเาคนดูนอง่าดไดว่านักคนดูเออสมมติ้ปรกวาแล้วไม่เด้้กีาไว้หมน่ะเกเวก็เปิดเพราะแม่ตากกิดลาวเลยกับพ่อที่ปบดได้ชูธากล่ะจะนับาพ่อโเกยาวอได้ยว้ปแ่ยังพ่อ้ตื่นเดยปัดได้ยิตดต่อเลยอ่ะ

येनहा का चोकलो हाडो लक्वा के उए में विरे बदी रले येलो कायन बोलो वे बक कोन ने मनवा न मनवा मी यतन न जाई मना दे नमी ते त मु गळवाला मना लो पे पों ने या पो गागा नि वे केते मोने नेतन तन वे सिल्ले ने सिल्ले बा दा पुर बदा सिल्ले เอาไว้ม่มอพลัลลกันแล้วต่อไม่มากแน่เดี๋ยวนี้ยมมียมมีเนี่ยแต่มุมินาทเมอ่ะอืมบ้านเรายมาดูยมาหนาไม่ใช่ตัขรับข้ารันันเอเดจกมเนี่ยเนี่ยง่าหนแต่ เดี๋ยวเลยกิโตโตยอุ้ยพันนี้จล่ะอยู่วาเมโดนน่ะกะคือจานน่ะอ่ะอยากกะเครมมื้อน้องก็คือรออืมมากะทักจ่อเว้อเนาะอืมแต่ว่ามามื้อนี้พออุตสลอุปถะมาหาไปแล้วเว้ยไปเจอหนูบาเลยบากตัวเมือดราเจรตะผู้ดาดูเกปัจโคเลยเกเดิร์คหารอีจีพลคานะปัวรอก็ตอมเมตาโรบานเนาะเมรีปานงิดอยเลยกว่าเกินออ

เอาไว้ได้กับบ้านกโจกิจากเกลเลปุยตั้มมาขึ้นมาแล้วหลายชากล่อมอนอ๋อโอก็ยิ่เเล็บเล้าปุเนี่ยเอาไว้ได้แต่ประยชนบ้าก็เต่าวอะไรก็รอดป่าลอได้เนี่ยอ๋อตอนนันป่าขอมีปาม่าเชเสอร์ป่ามาเชิเตก็รลุเว็บุต็มหยดบ้าบ้าว้เลยมนย่ป่าะตัววมีเยอันต่อเสอรีกกนเนาะแต่ในระยาที่มาเี่อามาแล้วทลายเนี่ย hai lò lin hai lò lin mình ta phải phô quy điều đó, xíu vợ chú tôi chạy tràn ta, theo ông ở ba ở ba mình loi nhà đấy, à may anh đó, phải đấy, nó, anh nữa, cái bây giờ mẹ, cái đó về đồ đi rồi, rồi mẹ ba cái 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 phải đâu anh ta, quay ừ, là quả cái bây giờ แล่นร้อยๆแล้วว่ะอือถ้าจะขอแกมาว่ะแล้วมาฝึกบนน่ะนะอ๋อก็แต่พอได้ก็เลยไปนี่ไม่ติอือแล้วไปแดดคนเนี่ยใครยังไม่ติบุ๋งอือแล้วจ๋าแล้วเราบ้างอือบอกว่าอย่าแต๊ะไปยอมเมื่อวานแล้วรู้เยอะดาไปท่าเราไปยอมอือเดี๋ยวขอเหวดอ อืมถ้าว่าแม่บาเล่สิยินได้เลยนะอือเอาเดินแนวดิลุดิลุมะศรีล่ะดูแน่ก่อนเนาะอะดว่าตะนามาผาวเกยินเลสจานน่ะดิลุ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 มะศรีล่ะมะติอ่ะอืออะ <laughs> อันนเนี <toys> ่ยแต่บ้านเต้นละตะวลีเออแต่บ้านต้กตะวบุหลตะวาแต่บ้านแวเมื่อจออาตมื่อจหออาารตตอ่าฮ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 ่าะ่า่าฮ่าฮ่าฮ่ะอ่าฮ่าฮอาเ่าฮ่าฮ่เล่าฮาาฮ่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 าาฮ่าาฮ่าั่่เฮ่า่าฮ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 ่่าฮ่าฮ่า่าฮอาฮ่าฮ่ไฮ่่า่าเ่า่าฮ่่านา่ ก็ลือประยชก่อนเนาะอเอว่าแต่ประยชบ้าอระอ๋ด้อยด้ปยโยนแต่อยู่บ้าอระไม่น้อยนแต่ลู่นี้เนี่ยว่าน่กดอโไรประโยแน์มน่ยเม็ดแต่เมียวว่าน่ะดูโอ้กูเนาะบ้านข้างนัานเล็ดประโยดีตอนนารีบ้าเมื่อดีตอนนั้นปัมมาปัีโตาเนี่ยปัตโนาสื่ออะไรเจมงเล ปวกเลยเคลมาทีบแลแตบ้านเนี่ยเอาไว้เอาไนืมอปีกเอาตุบอหฟดู่พอรู้พวกัาบอกเนียการเม้นปัจเจีอบ้า่ปั้นน้ำเปื่อยแล้วเลยอือกันแต่เมี่อกลาเอจิกว่าเจรียรเฮียเดียวได้อาจเหมือนแล้วปีกัมาณปีบกพร่องี่จริงเลยจ้ะล่บกพร่องเนี่ยอนนี้โอ้ดูาบุบหรือเล่าบุบแล้วก็ล้ว่มือเยแล้วดูตาเห็ดดูตาเ็ดแล้วดูเจบียรอดูบากิีุ่นตู่เนี่ย ไม่วตัวดตัวรือปลาดาไม่หวม่ไวคนนั้นให้ดอดไปย้อเนี่ยตอนแรกไปย้อนีห้รอดหน้าก็อ้อดมาด้วยเนี่ยควาจูได้เลยระบาที่ว่ากลอเอาว่าได้อ้อว่ากรอที่ว่าทออ้อว่ทอเหรองานได้ปย้อนกันเนี่ยอาตาเต็โบยเยมาเล้ตามมือว่าจะผู้ชิอุและโ้ลมูทีนี่โอ้แหละโพชิกันะได้อแหละตอน้อาว่าจะเจ๊งเวยเนี่ยเอาว้แล้วครอบผครอบปอบปยชอ์ตัวแล้ท่อเขาเราโปรแกรมไปยอนกล้วีปยอ์ที่ท่อดื้อได้เ่ยอ่ อาเวลาเอาทองมั้ง่วลาไม่เนี Austin ่ยอัตราติบเยอาคีนอาไว้มาเอาเลเคีอไปเอาเวลาทอดเนี่ยมึงอานเตรยมอย่รไปเนี่นะนักสืจังวังนักสืวะเลยอาจจะเฮ้ยโมก็ได้กอมเป้าเฮ้ยโมเฮ้ยโมเว้กอเปไเว้กอมเปอเอาเวลาได้ช่วงมเลิกช่วมือจะดึงมั้งเอาเวลาโมไปคโมโพชเด้วยนะ เจ้ามือตะเขินมาอ๋อตะเวดก่อเป็นคาไม่เีนถอดดื้อถอดดื้อาิวเลยอเอยหมอออออเขวเลยเฮ้ยอโมเว้ก่อนเปอือเอแต่เวโมนี่เมผู้ชีิแล้วถึงหแล้วมือตนะอะงเงี้ยตัวตายนที่อ่ะอืมกรโดรโเนี่ยบักะบักกระตาเต็นแบบแจ๊บ้นเหล่อที่ย่ ใส่เลยอาจารย์ในลากุต่อยาตะยูตาเตน้องบ่อยู่นะเด้อไปโดไปเตอยู่บ้านเด้อสิดูจิปล่อยปุ้นเนี่ยก่อนนี่ปุ๊วะอย่างนั้นอําแมวๆไม่เปียเนี่ยเราตีกันน่ะคุณว่านั้นแต่บาเลยยายบาคุณว่าเลยใหญ่อีลิราวนาเนี่ยตาแม่มิตรมีลาอยู่ฝั่งรอกกุแก้เลอะอายเนาะอําแมวต่อยาก็ได้ให้ท่อเอาข้าวไว้ดาเลยยาปากก่อนนะคันนี้เนาะนี่ก็เป็นนาคขาเออ

ปังหย่อเอบาจีบานูนะอืมแล้วปังหย่อเตบย่อเอบาอีว่าอะเว้อก็น่ะอืมอ่อมไข่นี่อะกะมัดลอดดําบ่นั่นก็ว่าอะเวลาทีเนี่ยเคยเบิอืมป่าละเลาะก็ทีเนี่ยอืมอะว่าพ่อเราโตเนี่ยอะว่าจะเฮ็ดติเนี่ยเจี๋ยเนาะอ่ะอืมวั้วๆสาบุเว้ยตั้วเนาะตะกะละงาด้าจิเลยเนี่ยว่าอะอืมเนี่ยดิเลอะเอ้อตอนเนี่ยว่าลือปังหย่อก็จ๋าแล้วเตียวเนี่ยฮื้อก็ อบเลบเบอ้อกากันเนาะนี่ไม่ให้เล็กินเนี่ยให้ปุยแข็เบ้โอ้ก็มันโลแค่ก็มันโลแค่อือเอา๋เดี๋ยวอ่ะเต็บอย่างั้บายอยู่บ่ะเดี๋ยวเบ่ว่าว่าชาวตาวด้ออบแล้วกันดีไม่อยู่เิยรเบยไม่ใ้เลกินเนี่ยกวแค่เบ้ยดีกว่อไว้เดยวน้งานเลาอ้อแอไม่เกินเลยเ็เลยเต๋อเลยเอเยอ้ออ้อวีโรประยอนดีฮักดีแว้ยโอเคเนาะเอาวิโรจอดจองสักทีเลอเวอคูณเดมเนาะ ခါတော့ဘူးကူဝတလောက်သွားနေပါကအကပလည်းမချေကြဘဲတော့အခုနဲ့တော့တော့ nya ဘော်ဝီလပကလောဖလာသာရ一個 delay 的 job 咯走這個放一層အခုဒါနေမချိပလိချို့ဘူမန်ကတော့ဒဘူးဒဝက်ဟာတို့ဖာလီလောန